ยา
เป็นอะไรเนี่ยฮะทะเลาะกันแล้วเนี่ยเสียงจะแห้งแล้วไม่ห้ามสักทีล่ะ
กูนะอาศัยรถเข้ามาด้วยแล้วสภาพเนี้ยเขาใช้กูขึ้นรถไหมเนี่ย
ไปห้ามหน่อยทะเลาะกันแล้ว
ฮะ
เมื่อกี้ทะเลาะกันอยู่ไม่ได้ยินเหรอ
เมื่อกี้ทะเลาะกันแล้ว
ทะเลาะกันแล้ว
โอ้นี่นั่งติดลูกกรงเลยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อ้าวไม่รู้เลยเหรอ
ก็ทะเลาะกันอย่างนี้ใครจะไปรู้เรื่องแล้ว
อ้าวแล้วทะเลาะยังไงวะ
มันไม่มีอารมณ์ร่วมมันทะเลาะให้มันมีอารมณ์กันหน่อยเนี่ย
อ๋อ
จะได้รู้ว่าทะเลาะกันแล้ว
อ๋อได้ครับผมเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่นะต้องทำยังไงแบบมีอารมณ์
แบบมีอารมณ์มีอารมณ์หน่อยได้ได้
นาตยาแม่ฉัน
นาตยาแม่ฉัน
แม่ฉัน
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 นาตยาแม่ฉัน
นาตยาแม่ฉัน
นาตยาแม่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เฮ้ย
เอาเฮ้ย มึงทำอะไรของมึงเนี่ยไอ้บาปกรรมมึงเนี่ยบาปกรรมมากเลย
ทำไมกูบาปยังไง
มันจะเสร็จอยู่แล้วเจียว
แล้วติดอะไรมึงหมายถึงอะไร
กูคันพุงกูเนี่ย
ทะเลาะกันแล้วเนี่ยทำไมผู้คุมไม่เข้ามาห้ามล่ะ
นี่มึงลิเกหรือหนังเอ็กเนี่ยที่หายทะเลาะกันสปอร์ตกางเกงกูตึงเลยอ่ะ
มึงบอกว่าแบบมีอารมณ์นี่กูทำให้แล้วเนี่ย
มันอารมณ์อย่างนี้ที่ไหนแล้วมันไม่ใช่อันนี้มัน
เดี๋ยวมึงช่วยโกยมาทางขวาหน่อยไอ้ซ้ายซ้ายซ้าย
มันโอ่งด้วยแล้วฝนตกด้วยมันบึนน่ะ บึนน่ะเหมือนเม็ดแมงลักอ่ะมันโดนน้ำแล้วมันบึนน่ะ
ต้องเอายังไงต้องเอายังไงบอกมา
ทะเลาะกันให้มีจังหวะจะโคนหน่อยจะได้เข้าไปห้าม
อ๋อ
โอเคโอเค
ถูก
ได้ครับ
นาตยาแม่ฉัน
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 กะว่าเอาแน่เลย
ถ้ามึงล้มปุ๊บเนี่ยฮาเต็มเลย นี่กูทะเลาะกันแล้วเนี่ย
ระแวงโอ้โหอันเมื่อกี้ทะเลาะแล้ว
ไม่มาห้ามสักที
มึงล่าเริงกันมากเลยมึงตลกกันเหรอ
แล้วมันยังไง
ทะเลาะให้มันโวยวายแบบคึกคืนกันหน่อยไง
ก็บอกว่ามีจังหวะไง
มันคนละจังหวะกันแล้ว
โอ้โหเอายังไงเอาให้มันมีอารมณ์นะ
ให้มันมีอารมณ์
โมโหเลย
โมโหเลย
ได้มา
นาตยาแม่ฉัน
นาตยาแม่ฉัน
แม่ฉัน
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 มาแล้วมาแล้ว เต็มเต็ม
โอ้ สลบเลย
เป็นไรเป็นไร
เป็นอะไร
อุ้มอุ้มกระแทกทำไม
เป็นอะไร เอ้า
โอ้
มึงต้องสลบแล้วเนี่ย
แกะแกะ
แกะจุก
อะไร กูมีสองอันเขาเรียกแกะ อันเดียวเรียกจุก
มึงจุกได้ไงวะกูตีแล้วมึงต้องสลบสิ
โอ้ยตีฉันดอกไม้
เอากูตีแค่ดอกไม้ไง
ดอกไม้ที่ไหนเนี่ยไม่ใช่ดอกไม้
อะไรอ่ะ
ดอกจำปี เป็นดอกจำปีเสียงหูญี่ปุ่น
อ้าว แล้วพันดอกไม้อยู่ไหน
ดอกไม้อยู่นี่
อยู่นี่ มึงก็บอกนี่หลังหูนี่ กูคนรุ่นใหม่กูจะรู้จักไหม
ผมเรียกทัดดอกไม้ตรงเนี้ย
กูไม่รู้จักนี่หว่าพระดอกไม้เหรอเออมาเอาใหม่
มันโง่จัดอะ
เอาไปนาตยาแม่ฉัน
นาตยาแม่ฉัน
แม่ฉัน
แม่ฉัน
แม่ฉันแม่ฉัน
มึงอย่าทะเลาะกันนะถ้ามึงทะเลาะอีกทีเดี๋ยวมึงเจอกูแน่คนอย่างกูนะคนไม่ไว้หน้านะกูบอกไว้ก่อนเลยนะมึงอย่านะอย่านะ
คน ไม่สนุกสักทีอ่ะ
กูสนุกตรงไหน
กูตีมึงเนี่ย
ตีไปหลายที่แล้วน่ะเมื่อกี้
มึงเจ็บไหมมึงรู้สึกไหมเนี่ยกูตีอ่ะ
เสียงดังก๊อกก๊อกก๊อกอยู่ในหัวกูเนี่ยมึงตีแล้วเหรอ
ตีแล้ว
โอ้ยกระจอกมากเลยเนี่ยคนดูเขามานั่งตากฝนดูนะอย่าให้เสียแรงที่เขามานั่งตูดเปียก เล่นให้มันสมจริงสมจังหน่อยให้มันทุ่มเทหน่อย
นี่กูไม่จริงจังตรงไหนวะฮะ
ให้มันจริงจริงจังๆเล่นแบบตีก็คือตีไปเลยผมนักแสดงอะผมรู้นะ
อ๋อเมื่อกี้มัน ไม่ดีเหรอ
มันไม่จริงจังให้แบบ
มันต้องจริงจังกว่านี้
ให้มันเห็นภาพอะไรเหมือนในหนังเลยอะ
แสดงว่าเมื่อกี้ไม่โดนไม่เจ็บเลย
มันไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้สึกอะไรเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มา
ได้ครับ
ตายเลย
อีกรอบหนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มา
มันงงอะงงไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นาตยาแม่ฉัน
นาตยาแม่ฉัน
แม่ฉัน
ไอ้อย่าเถียงกันอย่าทะเลาะกันนะ
แม่ฉันแม่ฉัน ไปหนีเถอะเร็ว
นี่ดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้โหมึงจะย้อนสอนเข้าไปทำไมเนี่ย
ผมครับ
หมายจะขี้ตื่นแล้วน่ะ
ตื่นก่อนตื่นก่อนผมถามหน่อยว่าออกจากวัดเนี่ยเลี้ยวทางไหนกับสุพรรณนะครับผม
ไอ้โง่มึงนี่โง่จนหยดสุดท้ายโง่จริงๆออกไปเนี่ยนาวัดเลย
ผมไม่รู้จัก ครับผม
นาวัดเลี้ยวซ้าย
ฮะ
เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายทีหนึ่งตรงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเดี๋ยวแยกท่าเรือตรงเซเว่นน่ะเลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวามีสี่แยกอีกเลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยสะพานอ่างทองอ่ะสะพานต่างระดับอ่ะไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลย
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ถึงสะพานแล้วเนี่ย
ครับผมขอบคุณครับไปนี่พี่
ไปไปไปเร็ว
ไป
มา
เร็ว
เฮ้ยเดี๋ยว
สงสัยอีกแล้วครับ
พ่อคุงครับพ่อคุงครับตื่นก่อนตื่นก่อน
อะไรนัก
เออแล้วไม้เนี่ยผมจะเอาไว้ไหน
ไว้
ฮะ
เรื่องมากจริงเรื่องมากจริงไม่อันเดียวจะไว้ไหนเรื่องมึง
เรื่องผมเหรองั้นผมลาแล้วครับกลับก่อน
โอ้ อ้าวบันไลแล้วหมดเลยหมดเล้าเลยเฮ้ยเฮ้ยหยุดได้อย่างนี้นะ